พูดอย่าพูดอะ
โอ้ ทำไมมันข้ามเร็วแล้ววะ
ถอน เรื่อง คือเรื่อง ไม่รู้เหรอ
เช่นเคยนะ
ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละคร
เช่นเคยนะ
ก็อ้วกกระพงจวกออกมาแล้วนาจุงขันก็ยังว่าก็ยังสวดสลับหัวพวกมัวละบวนปากสามทีนั้นนะพอลุกขึ้นได้ชะโงกหน้าไปในโอ่งมันโยกมันเยกมันเยกมันโยกมันที่โงกเงกละโงนไปโงนมาละเห็นหน้าเจ้าของมันมองไงหลังละหน้าบวมอังลังตึงเอาตึงยา
มาทำไมมัน ไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปันนี้เลย
เตียงก็มาชวนตามให้แล้วไปถอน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 ทำไมยังต้องถอนทำไมยังต้องถอนก็จักมัวและที่ถอนมันไปทำไมก็ปลูกเลยมันจะเป็นไรทำไมต้องถอนไม่เสียเวลา
Yeah, it's your boy.
ทั้งถอนทั้งปลูกทั้งปลูกทั้งถอนทั้งถอนทั้งปลูกทั้งปลูกทั้งถอนทั้งถอนถอนถอนปลูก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 
ปูปูถอน
ถอนถอนทั้งถอนทั้งปลูก แต่เช้ามาเริ่มกันที่เตาละเอาไหล จกโมละทับละหาหมู่คนนั้น ละหมู่คนนี้
ฮัลโหล
คนนี้ละหมู่คนนั้นละว่าที่ชวนหมู่กันไปกินอาหารทะเลดา
สวัสดีครับเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนครับ มาหา
ทั้งถอนทั้งปลูกเวอร์ชัน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ที่นี่ไปยังไงละมันจะไปได้ละหมู่กันอย่างไรกินอาหารทะเลดา
ทั้งถอนทั้งปลูกปั๊ม
นึกว่าทิ้งปีทิ้งถีนถีน
ไป
ให้กูเคลียร์ทั้งถอนทั้งปลูก
น้องฟ้า
ทั้งถอนทั้งปลูก
ไปเหมารถ
ทั้งถอนทั้งปลูกฉันโกหกเมีย
ไปเหมารถ น้องฟ้า
ไป
น้องฟ้าไปพัทยา
อีกสักครู่ก็ถึงแล้ว
ทั้งถอนทั้งปลูก
เฮ้ย
ปลูกทั้งถอนทั้งถอนทั้งปลูกทั้งปลูกทั้งถอนทั้งถอนถอนถอนปลูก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 ทั้งถอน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 ทั้งปลูก ตั้งแต่เช้าเริ่มทำกินเช้าละเอาอะไรอีกแกเลยจบโอละครับละหาหมู่คนนั้น หมู่คนนี้หมู่คนนี้
ฮัลโหล
แล้วหมูคนนั้นมันมีหมูกันไป
สวัสดีครับ
ไปกินอาหารทะเลดา
กินนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อน ฮัลโหลจำเพื่อนได้ไหมเนี่ย คิดถึงเลยนะ มาหาเพื่อนหน่อยสิ
ที่นี่ไปยังไงละมันสิไปได้ละหมู่กันไอ้อย่างหลายไปกินอาหารทะเลดาพอนึกขึ้นได้ว่าต้องไปเหมารถละเครื่องเสียงไปเทคครบคาราโอเกะก็มีดา ไปเหมารถ น้องบานไปกินข้าว ไปเหมารถ น้องบานไปพัทยา ไปเหมารถ น้องบานไปกินข้าว ไปเหมารถ น้องบานไปพัทยา
อีกหน่อยเพื่อน แก๊สแล้ว
มันเด็กน้อย รุ่นใหญ่ยังคอย
Yes, this is a chair.
หรือยัง
เชิญชวนแฟนข่าวช่อง 7 HD มาคุยมาแชร์ไอเดียกับเรื่องราวข่าวร้อนประจำวัน กองบรรณาธิการข่าว 7 HD ของเราจะปักหมุดให้ทุกท่านได้รู้ลึกรู้จริงทุกประเด็นข่าวฮอตๆพร้อมอัปเดตข่าวสำคัญประจำวัน 6 นาฬิกาทางแฟนเพจ CS7 HD News ค่ะ
ส่วนช่วงนี้จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงเจ้าพายุเป็นรายการต่อไป
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นานยังนิสายะชีเวยะไม่ควรอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีวิต
อนุรามุติผู้นพลผมไม่อยากถือชื่อมันนะจ๊ะ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูงานศิลปะของจิตรกรชาวเวเนซุเอลาครับที่เขานำเอาขยะพลาสติกรีไซเคิลอาทิฝาขวดพลาสติกแล้วก็ขวดน้ำอัดลมกว่า 300,000 อันนะครับมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะบนกำแพงออกมาเป็นรูปนกมาคอขนาดยักษ์นะครับ
ใช้เวลาสร้างสรรค์ผลงานราว 2 สัปดาห์นะคะ พร้อมกับเชิญชวนประชาชนร่วมสร้างผลงาน เพื่อจะได้นำขยะที่ดูไร้ค่ากลับมาสร้างคุณค่าอีกครั้งลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การที่คนสมัยใหม่บอกว่าคนสมัยเก่ามีความรู้น้อยก็อาจเป็นจริง แล้วคนสมัยใหม่ดูถูกหรือเหยียดหยามคนสมัยเก่าก็มีสิทธิ์
มาให้ได้ชมกันเป็นตอนแรกครับ
แต่ถ้าพูดตามความจริงแล้ว สิทธิ์ที่จะเหยียดหยามคนรุ่นเก่าไม่ควรจะมี ด้วยเหตุว่าคนรุ่นเก่านี้เองทำให้คนรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร